สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ ภาพล่าสุดเจมณฑล อดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ หลังหายหน้าหายตาไปนาน เชื่อว่าหลายคนคงยังจำกันได้สำหรับเจมณฑล จิรา โดยเจมณฑลอดีตพระเอกแห่งยุค เก้าสิบ ได้มีผลงานละครเรื่องแรกคือ วันไฟวัยฝัน รับบทเป็นพระเอกคู่กับพิชชาพรรัตนานนท์ซึ่งในสมัยนั้นเรียกได้ว่าฮอตสุดๆ เดินไปทางไหนสาวก็กรี๊ดกันเต็ม โดยช่วงหลังเจมณฑลหันไปทำงานในวงการของดนตรีมากกว่า จึงทำให้เจ้าตัวไม่ค่อยได้มีผลงานหน้าจอทีวีสักเท่าไหร่ อีกทั้งเจมณฑลยังได้เป็นเบื้องหลังให้กับผลงานเพลงชื่อดังอย่างมากมาย และเชื่อว่าปัจจุบันหลายคนอาจจะคิดถึงเจมณฑล โดยต้องบอกเลยว่าถึงแม้เจมณฑลจะมีอายุเข้าเลขสี่แล้วก็ตาม แต่ความหล่อของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ราวกับโดนสตาร์ฟไว้ วันนี้ทางเราจะพาไปส่องภาพปัจจุบันของเจมณฑลกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ tnews อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ